สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ทุกๆคน มาพบกันอีกคลิปหนึ่งในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนออกนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวจะมาฟันธงเลขเด่นกัน นะครับ เลขเด่นตัวเดียวนะครับ วันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ ฟันธงให้เลยนะครับ เลข 2 ตัวเดียวนั่นเอง นะครับ ในตำแหน่ง 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 วันที่ 1 กุมภาพันธ์ นะครับ ทีนี้ถ้าเลขเด่นเลข 2 มานะครับ เลข 3 ตัวในโครงสร้างทั้งหมดนี้ นะครับ จะมีทั้งหมด 36 ชุด จะต้องมีชุดหนึ่งที่ออก นะครับ แต่ต้องไม่ใช่เลขเบิ้ลเลขหามนะครับ มีปากกากระดาษจดเอาไว้ดูได้ หรือว่าแคปหน้าจอเอาไว้ นะครับ ถ้าเลข 2 มานะครับ จะต้องมีชุดหนึ่งที่ออก นะครับ แต่ถ้า 2 ไม่มานะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ถ้า 2 ไม่มาจะไม่ถูก นะครับ มาแบ่งปันในช่วงก่อนออกนั่นเอง ทีนี้ ทำไมเราต้องใช้เลข 2 เป็นเลขเด่นนะครับ เรามาดูวิธีการคำนวณกันนะครับ เลข 2 ตัวเดียวเราคิดกันยังไงนะครับสำหรับใครที่ชอบคิดชอบคำนวณตัวเลข ลองทำตามที่ผมแนะนำนะครับ สูตรนี้มีตัวเดียวทุกงวดนะครับ ออกมาแล้ว 9 งวดติดยังไม่ผิดเลย นะครับ ผมจะทำวันที่ 17 มกราให้เลยนะครับ งวดที่เพิ่งออกไป เลขก็ไปออกงวดหน้าวันที่ 1 กุมภาพันธ์นั่นเอง นะครับ รางวัลที่ 1 2 ตัวล่างเลขหน้า 1 2 ท้าย 1 2 นะครับ จุดที่ใช้ในการคำนวณนะครับ จุดแรก ให้ไปดูที่หลักพันของรางวัลที่ 1 ตรงนี้ นะครับ ไปบวกหลักร้อยครั้งที่ 1 ของเลขหน้าตรงนี้ อันนี้บวกกันนะครับ จุดต่อไปไปดูหลักหน่วย 2 ตัวล่างรัฐบาลตรงนี้ นะครับ จุดสุดท้ายอีกจุดหนึ่งไปดูเลขท้ายครั้งที่2นะครับ ในตำแหน่งหลักร้อยตรงนี้ นะครับ นี่คือจุดที่ใช้ในการคำนวณนะครับ จำไว้ให้ดีนะครับ เวลาไปนั่งทำเองนะครับ จะได้ทำถูกต้องนะครับ วิธีการตั้งตัวเลขนะครับ ให้เอาเลขหลักหน่วย 2 ตัวล่างตัวนี้นะครับ มาตั้งเบิ้ลก่อนอันดับแรก ตั้งแบบนี้ นะครับ ตั้งเลข 2 แบบนี้นะครับ ผมจะขีดเอาไว้นะครับ จะได้จำได้นะครับ แบบนี้ ให้ตั้งหลักหน่วย 2 ตัวล่างตั้งเบิ้ลแบบนี้นะครับ แล้วเอา8บวก2ได้ 10 คือ 0 มาตั้ง นะครับ เลข 3 ตัวนี้มาตั้งได้เลยแบบนี้ นะครับ ให้ทุกคนบวกลงมานะครับ ได้เท่ากับเลข 2 นะครับ ได้เท่ากับเลข 5 นะครับ2บวก5นะครับ จะได้เท่ากับเลข 7 นั่นเองนะครับ พอได้เลข 7 แล้วนะครับ ให้ทุกคนบวกเลขคงที่คือเลข 5 ทุกครั้งนะครับ เป็นเลขคงที่นั่นเอง อาจจะดูยากหน่อยนะครับ เพราะว่าหวยไม่ใช่ถูกได้ง่ายๆนะครับ ตัวนี้เป็นเลขคงที่นะครับ สรุปแล้วนะครับ เลขที่เราคิดได้ก็คือเลข 2 ตัวเดียวเป็นเลขเด่นนั่นเอง ในตำแหน่ง 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 นะครับ ภายใน 3 หลัก นะครับวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับก็คืองวดหน้านั่นเองฝากให้ทุกคนเอาไว้พิจารณานะครับปี 69 นะครับ ถ้า 2 มานะครับ เลขจะออกในโครงสร้างตัวนี้นะครับ3ตัวชุด 1 ต้องออกแน่ๆแต่ถ้า 2 ไม่มานะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับต้องขอโทษขออภัยนะครับ แต่ลองไปคิดดูนะครับสูตรนี้ถูกมา 9 งวดติดนะครับเรามีความมั่นใจว่าจะถูกได้ต่อเนื่องนั่นเองนะครับนำมาแบ่งปันในช่วงก่อนออกนั่นเอง นะครับทีนี้เรารู้เลขเด่นเป็นเลข2นะครับไปดูการจับคู่3ตัวเลยนะครับไปดูว่าวันที่1กุมภาพันธ์งวดที่จะถึงนี้นะครับเลข3ตัว3ชุดเราคิดได้เลขตัวไหนบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะมาดูงวดหน้านะครับผมจะทำตัวอย่างให้ดูก่อน นะครับทุกคนจะได้รู้จุดรู้ตำแหน่งรู้วิธีการตั้งตัวเลขนั่นเอง นะครับผมจะทำให้ดูจากปีที่แล้วนะครับวันที่16ธันวาคมปี68นั่นเอง เราคำนวณออกวันที่2มกราคมปี69นะครับ ก่อนคำนวณทุกครั้งนะครับผมย้ำเสมอนะครับ รางวัลที่1 2ตัวล่างโดยเฉพาะเลขหน้า1 2นะครับท้าย1 2ต้องเรียงให้ถูกต้องนะครับ บางเว็บไซต์เขาจะเอาตัวที่มีค่าน้อยไปไว้ข้างหน้าตรวจรางวัลนี่ถูกเหมือนกันนะครับ แต่การคำนวณนะครับกองสลากตักตัวนี้ก่อนนะครับ1 2ต้องเรียงให้ถูกต้องนะครับ มันเป็นทางเดินของตัวเลขนั่นเองนะครับ วิธีการตั้งตัวเลขนะครับเรานำปีพศมาตั้งคำนวณนะครับอย่างปีที่แล้ว568นะครับมาตั้งในตำแหน่งหลักร้อย ตั้งในตำแหน่งหลัก10นะครับส่วนหลักหน่วยไม่ต้องตั้ง นะครับทีนี้จุดตำแหน่งในการคำนวณนะครับไปดูที่หลักร้อยก่อน ทุกครั้งทุกงวดนะครับให้ดูที่หลักหน่วย2ตัวล่างรัฐบาล หลัก10หลักหน่วยครั้งที่2เลขท้ายนั่นเองบวกกันนะครับทุกครั้งทุกงวดใช้จุดนี้ หลัก10วงไปที่หลักพันรางวัลที่1กับหลักร้อยที่1เลขหน้าทุกครั้งนะครับใช้จุดนี้ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับ มีทั้งหมด4จุดนะครับหลัก10หลักหน่วยนะครับรางวัลที่1หลักร้อย หลัก10ครั้งที่2นะครับของเลขท้ายนั่นเอง4จุด นะครับเรามาดูการตั้งตัวเลขนะครับไปดูที่หลักร้อยก่อนนะครับเลข2ตัวนี้เอามาตั้งตัวนี้4บวก9 13มาตั้งตัวนี้3กับ4มาตั้งได้เลยนะครับแบบนี้ ตัวนี้9 5 0 4เดี๋ยวจะบวกให้ดูว่าบวกกันยังไงนะครับ4จุดนี้เราบวกกันนะครับเราไปบวกกันที่หลักร้อยก่อนนะครับ2บวก5จะได้เท่ากับเลข7เราตั้ง7 3บวก6ได้9เราตั้งเลข9นะครับ7บวก9ได้16นะครับบวกให้เหลือตัวเดียวแบบนี้แล้วเพิ่มแต้มเป็น7นะครับ7เพิ่มเป็น8เป็น9และเป็น0นะครับมีทั้งหมดอยู่5ตัวนะครับหลักร้อย หลัก10ก็เช่นกันนะครับได้8นะครับ4บวกได้10คือ0นะครับ8บวก0ได้8 8เป็น9เป็น0เป็น1และเป็น2นั่นเอง นะครับส่วนหลักสุดท้ายแล้วครับหลักหน่วยจะมีแค่3ตัวเท่านั้นนะครับ เราใช้4จุดนี้รวมแต้มกันแล้วมาบวกเลข6ทุกครั้ง นะครับ9บวก54นะครับ เอาแค่เลข4ตัวหลังนะครับ4บวก0ได้4 4บวก4ได้8 8นี้บวก6ทุกครั้งเป็นเลขคงที่นะครับ8บวก6นะครับจะได้เท่ากับเลข14 4เพิ่มเป็น5นะครับ5เพิ่มเป็น6นะครับเพิ่มเลขปกติ นี่คือหลักหน่วยที่เราฟันธงนะครับจะมีทั้งหมด3ตัวนะครับเรานำ4 5 6มาตั้งรอนะครับ4 5และก็6นั่นเองแบบนี้ ทีนี้ฝั่งหลักร้อยกับหลัก10นะครับมีทั้งหมดหลักละ5ตัวนะครับเราจะเลือกมาหลักละ1ตัวเท่านั้นนะครับมาวางข้างหน้าหลักหน่วยที่เราเลือกเอาไว้นั่นเอง นะครับ อีกจุดหนึ่งตรงนี้นะครับจะเป็นเลข4นะครับฝั่งหลักร้อยนะครับส่วนหลัก10จะเป็นเลข2นั่นเอง แบบนี้ เราก็บวกกันนะครับ4บวก8นะครับตรงนี้บวกกันนะครับ4 8ได้12นะครับ2ตัวแทนเป็นเลข7นั่นเอง นะครับตรงนี้ก็เช่นกันนะครับทำเหมือนกันนะครับ2บวก8ได้10คือ0 0ตัวแทนเป็นเลข5นั่นเอง คำว่าตัวแทนนะครับผมอธิบายทุกงวดนะครับผลบวกของ5นะครับเราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับผลบวกของ5นั่นเอง2บวก5ได้7 7บวก5 12 0บวก5ได้5 5บวก5ได้10คือ0นั่นเองผลบวกของ5เราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับ วิธีการฟันธงตัวเลขง่ายๆนะครับเราดูข้างบนกับข้างล่างจะมีแค่ตัวเดียวนะครับที่มาพร้อมกันนะครับทุกงวดเลยแบบนี้ งวดนี้จะเป็นเลข7ที่มาพร้อมกันนะครับฟันธงไปที่หลักร้อย จะเป็นเลข0ที่มาพร้อมกันนะครับฟันธงไปที่หลัก10นั่นเอง นะครับวิธีการเลือกตัวเลขไปจับคู่เอา70นะครับ มาวางข้างหน้าแบบนี้70นะครับ70แล้วก็70แบบนี้ ก็จะได้เลข3ตัว3ชุดไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดถัดไปนั่นเองนะครับ เราคำนวณจาก16ธันวานะครับไปออกวันที่2มกราคมนะครับอันนี้คืองวดแรกของปี69นั่นเอง เลขที่ออกคือ706นั่นเอง นะครับแบบนี้เราคัดเลขถูกต้องนะครับ70และก็6หลักหน่วยมีตัว1แบบนี้เราถูกรางวัลได้นะครับ3ตัวข้างหน้าเป็นรุ่นกันเอาเองนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ งวดถัดไปนะครับเราจะคำนวณอีกนะครับเราไปจดข้อมูลตามกองสลากให้ถูกต้องตามที่ผมแนะนำเมื่อสักครู่นี้ นะครับแบบนี้ ทีนี้วันที่2มกราจะเป็นปี69แล้วนะครับเราก็นำ569มาตั้งนะครับแบบนี้ ตั้งตามปีได้เลยนะครับแต่จุดในการคำนวณเราใช้จุดเดิมนะครับวงไปที่หลักหน่วย2ตัวล่าง หลัก10หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2นั่นเองบวกกัน นะครับ ฝั่งหลัก10ก็วงไปที่หลักพันรางวัลที่1นะครับหลักร้อยครั้งที่1เลขหน้านะครับหลักหน่วยหลักสุดท้ายนะครับวงหลัก10หลักหน่วยรางวัลที่1ร้อยที่1 10ที่2เลขท้ายนั่นเองแบบนี้ นะครับเราก็ตั้งตัวเลขเหมือนเดิมนะครับเลข6ตัวนี้เอามาตั้งตรงนี้เลยนะครับ6 5 11คือ1มาตั้ง7กับ6มาตั้งตรงนี้ได้เลยครับ7แล้วก็6แบบนี้ นะครับ0บวก6ได้6 6บวก2ได้8นะครับ8บวก6ได้14ก็คือ4นั่นเอง นะครับพอได้4แล้วให้บวก6ทุกครั้งทีนี้อย่าลืมนะครับต้องบวก6ทุกครั้งนั่นเองนะครับ งวดนี้จะได้เท่ากับเลข10คือ0นะครับ0เพิ่มเป็น1 1เพิ่มเป็น2นั่นเองแบบนี้ นี่คือหลักหน่วยนะครับเราตั้งรอเลยนะครับ0 1แล้วก็2นั่นเองแบบนี้ นะครับหลักร้อยนะครับ6 5 11คือ1นะครับ1บวก6ได้7 1บวก7ได้8นะครับ8เป็น9เป็น0เป็น1และเป็น2นั่นเอง5ตัวเราก็หยุดนะครับหลัก10ก็เหมือนกันนะครับได้12ได้12คือ2นะครับ2บวก2ได้4นะครับ4เป็น5เป็น6เป็น7แล้วก็เป็น8นั่นเอง นะครับทีนี้เราจะเลือกมาหลักละ1ตัวเท่านั้นนะครับมาวางข้างหน้าหลักหน่วยที่เราเลือกเอาไว้ นะครับในตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้หลักร้อยจะเป็นเลข5นะครับ ฝั่งหลัก10จะเป็นเลข8นะครับจุดนี้มีที่ไปที่มานะครับมีวิธีการคิด นะครับใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเดี๋ยวจะบอกให้ว่าตัวสำคัญตัวนี้เอาตัวไหนมาวาง นะครับจะเป็นตัวแปรสำคัญในการเลือกตัวเลขแค่ตัวเดียวไปวางข้างหน้าหลักหน่วยนั่นเอง บวกกันนะครับ5บวก9 14นะครับ4ตัวแทนเลข9นะครับอันนี้บวก5เข้าไปนั่นเองนะครับผลบวกของ5นะครับ8บวก9 17ก็คือ7 7ตัวแทนเป็นเลข2นะครับผลบวกของ5นั่นเอง เราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับ เลือกตัวเลขเหมือนเดิมนะครับ เลือกตัวที่มาพร้อมกันจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับหลักร้อยจะเป็นเลข9นั่นเอง แบบนี้ หลัก10จะเป็นเลข7นั่นเองแบบนี้ ถ้าเกิดเราจะไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาล2ตัวนะครับเรานำเลข7มาวางก่อนแบบนี้ จะเป็น71แล้วก็72นั่นเองนะครับถ้าจะเลือก3ตัวนะครับเราก็เอา9มาใส่อีกตัวหนึ่งข้างหน้าแบบนี้ นะครับจะได้เลขงวดละ3ชุดแบบนี้ นะครับเราคำนวณจาก2มกรานะครับเลขไปออกวันที่17มกราคมนะครับเลขที่ออกก็คือเลข972นั่นเอง นะครับเห็นไหมครับถ้าเราเลือกเลขถูกต้องนะครับ9 7แล้วก็มี2หลักหน่วยตัวหนึ่งแบบนี้ไปลุ้นรางวัลที่1ได้เลยนะครับ3ตัวข้างหน้าไปลุ้นกันเอาเองนะครับแบบนี้ นะครับสูตรการคำนวณก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนคงจะพอเข้าใจนะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับที่มาทำตรงนี้นะครับผมไม่ได้รู้นะครับว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออกนะครับและไม่มีใครรู้ด้วยเป็นเรื่องของอนาคตนั่นเองนะครับเลขที่ถูกได้เพราะสูตรแม่น นะครับทีนี้สูตรตัวนี้นะครับเลขจะเหลือ3ชุดแบบนี้ได้นะครับ มีจุดหนึ่งที่เราต้องรู้เพิ่มเติมก็คือจุดนี้กับจุดนี้นั่นเอง นะครับรับเฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับชอบคิดชอบคำนวณนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือก ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเราสามารถที่จะติดต่อรับสูตรได้นะครับตามเบอร์นี้ นะครับนี่เป็นเบอร์ ID Line ของทางช่องเรานะครับ 0952429504 นั่นเองนะครับใครสนใจอยากได้สูตรนะครับทักมาหาผมได้ นะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับหรือถ้าใครอยากจะพูดคุยกันนะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วยนะครับโทรมาคุยกันได้เลยนะครับจะเป็นเบอร์โทรด้วยปรึกษากันได้นะครับสำหรับการคำนวณตัวเลขนะครับผม ทีนี้เราจะมาดูงวดหน้ากัน นะครับเราจะมาดูว่าวันที่1กุมภาพันธ์นะครับงวดที่จะถึงนี้นะครับ ในแต่ละหลักนะครับมีเลขตัวไหนบ้าง เราตั้งเหมือนเดิมนะครับปี69นะครับ569ตั้ง จุดก็ใช้จุดเดิมนะครับหลักหน่วย2ตัวล่างนะครับ10หน่วยครั้งที่2เลขท้ายนั่นเองบวกกัน หลักพันรางวัลที่1นะครับหลักร้อยที่1เลขหน้านั่นเอง นะครับฝั่งหลักหน่วยหลักสุดท้ายนะครับหลัก10หลักหน่วยรางวัลที่1นะครับร้อยที่1 10ที่2เลขท้ายนั่นเอง นะครับวิธีตั้งตัวเลขเลข2มาตั้งได้เลย ตรงนี้6บวก3ได้9มาตั้งนะครับ8กับ2มาตั้ง นะครับส่วนหลักหน่วยนะครับ7บวก2ได้9นะครับ9บวก6จะได้15ก็คือ5นั่นเอง5บวก6จะได้11ก็คือ1นะครับ ได้1 1ตัวนี้ให้บวก6ทุกครั้งอย่าลืมนะครับต้องบวก6ทุกครั้งนะครับเป็นเลขคงที่นั่นเองนะครับ1บวก6ก็จะได้7 7เป็น8 8เป็น9นี่คือหลักหน่วยงวดวันที่1กุมภาพันธ์คืองวดหน้านะครับเลข7เลข8และก็เลข9นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลหลักหน่วยให้ติดไว้หลักหน่วยนะครับ7 8 9ส่วนหลักร้อยนะครับจะเป็นเลข7 5 7 5เป็น12นะครับ2เพิ่มเป็น3 3เพิ่มเป็น4เป็น5แล้วก็เป็น6นั่นเอง หลัก10 8 5ได้13นะครับ2บวก6ได้8 3บวก8 11คือ1 1เพิ่มเป็น2เป็น3เป็น4แล้วก็เป็น5แบบนี้ นะครับนี่คือหลักร้อยวันที่1กุมภาพันธ์นี่คือหลัก10และนี่คือหลักหน่วยนั่นเองมีปากกากระดาษจดเอาไว้ดูได้ นะครับถ้าเราจับคู่ทั้งหมดอันนี้ผมจับคู่เป็นตัวอย่างให้ดูนะเป็นโครงสร้างตัวเลขนั่นเองนะครับ2 3 4 5 6อันนี้จะเป็นหลักร้อยนะครับ1 2 3 4 5อันนี้จะเป็นหลัก10และ7 8 9จะเป็นหลักหน่วยนั่นเอง โครงสร้างตัวเลขทั้งหมดนะครับถ้าเป็นชุด2ตัวนะครับจะมีทั้งหมด15คู่นั่นเองนะครับวันที่1กุมภาพันธ์นะครับงวดหน้านั่นเองนะครับทำให้ดูก่อนออกนะครับปี69นะครับ2ตัวจะมีทั้งหมด15ชุด นะครับถ้าใครสามารถนำตัวเลขไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ก็ลองพิจารณาดู นะครับแต่ทีนี้ภายใน15ชุดนี้จะมี3ชุดที่เราเลือกออกมานะครับแต่เราต้องรู้จุดนี้นั่นเอง นี่คือจุดสำคัญ และจุดนี้นั่นเอง มีที่ไปที่มานะครับสูตรที่ผมส่งไปให้จะมีบอกว่าเอาตัวไหนมาเพิ่มให้ครบนะครับ ภายใน5ตัวนี้ จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น มาวางข้างหน้าหลักหน่วยคือ7 8 9นั่นเอง นะครับใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสูตรนี้เราสามารถนำไปพิจารณาในการเลือกตัดสินใจได้ นะครับและไม่ต้องกลัวว่าจะคิดไม่เป็นนะครับเพราะว่าผมช่วยดูแลคำแนะนำทุกคนอยู่แล้วนะครับทุกงวดอยู่แล้วนะครับสนใจนะครับอยากได้สูตรก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์นี้ นะครับ0952429504นะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ID Line นั่นเอง นะครับหรือใครอยากจะพูดคุยกันก็โทรมาได้เช่นกันเบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วย นะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าชุดไหนจะออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ อยากได้สูตรไปคิดเองนะครับจะมีบอกว่าตัวนี้ตัวนี้เอาตัวไหนมาวางเลขจะเหลือแค่3ชุดภายในนี้ นะครับผม ช่องของเราสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับชอบคิดชอบคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับเวลามีสูตรดีจะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนั่นเอง ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขนะครับ คิดสิ่งใดก็ให้ได้ดังสมปรารถนานะครับขอให้โชคดีมีโชคถูกรางวัลกันทุกๆงวดเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ